สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของ Leicester City ก่อนอื่นนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ เริ่มต้นกันที่ ดาวยิงจิ้งจอกสยามตัดสินใจซื้อหุ้นเป็นเจ้าของร่วมกับสโมสรในสหรัฐอเมริกา สำหรับ Jamie Vardy นะครับกองหน้าของเลสเตอร์ซิตี้นะครับตัดสินใจซื้อหุ้นเข้าเป็นเจ้าของร่วมโรเชสเตอร์ไรนอสสโมสรในสหรัฐอเมริกา ดาวยิงวัยสามสิบสี่ปีรายนี้เข้าซื้อหุ้นส่วนของโรเชสเตอร์ไรนอสซึ่งตั้งอยู่ในเมืองนิวยอร์ก ซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่คือตระกูลดาวอคินนะครับโดยก่อตั้งตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก แต่เลือกพักทีมชั่วคราวในปี สองพันสิบเจ็ด ที่ผ่านมาซึ่งหลังจากที่เข้ามาซื้อหุ้นของวาร์ดี้นะครับทำให้ทีมนี้มีการวางแผนที่จะกลับมาแข่งขันอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ผมมีความตื่นเต้นมากนะครับที่เป็นส่วนหนึ่งของไรนอสผมรอดูโอกาสลงทุนที่สหรัฐอเมริกามาระยะหนึ่งแล้ว แต่มีบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับโรเชสเตอร์ไรนอสที่ผมรู้สึกว่าใช่ผมชอบเรื่องราวของสโมสรที่เคยได้แชมป์ ยู เอส Open Cup ฟุตบอลถ้วยของสหรัฐอเมริกา และถึงแม้ว่าสโมสรเนี่ยพบกับหลายปีอันยากลำบากมานับตั้งแต่นั้นเนี่ยแต่ทำให้มีแรงดึงดูดใจสำหรับผมมากยิ่งขึ้น ต้องขอบคุณเลสเตอร์นะครับที่มีส่วนช่วยให้ผมมีโอกาสในการลงทุนครั้งนี้พวกเขารู้และผมรู้ดีว่า จะไม่ทำให้พวกผมเนี่ยไขว้เขวจากเป้าหมายหลักซึ่งจะช่วยให้เลสเตอร์นั้นพบกับความสำเร็จและยิงประตูใน Premier League ไปอีกหลายปีแม้ว่าจะไม่ง่ายแต่ผมจะไม่เคยทำอะไรง่ายๆอยู่แล้วในชีวิตนี้ วาร์ดี้ได้กล่าวทั้งนี้วาร์ดี้เนี่ยยังไม่มีแผนที่จะแขวนสตั๊ดแต่อย่างใดแม้ว่าจะลงทุนในการซื้อหุ้นเป็นเจ้าของร่วมของโรเชสเตอร์ไรนอตก็ตาม สำหรับข่าวต่อมา Kasper Schmeichel เผยเอริกเซนหัวเราะออกแล้ว Kasper Schmeichel นะครับนายด่านทีมชาติเดนมาร์กระบุว่าคริสเตียนเอริกเซนเนี่ยฟื้นตัวขึ้นเยอะจนถึงขั้นหัวเราะออกมาเลยพร้อมกับบอกว่าการได้เห็นเพื่อนร่วมทีมมีความสุขมันส่งผลดีกับตนอย่างมากชไมเคิลผู้รักษาประตูคนดังของทีมชาติเดนมาร์กเปิดเผยว่าเอริกเซนเนี่ยกองกลางเพื่อนร่วมทีมมีอาการดีขึ้นเยอะจนตอนนี้ถึงขั้นสามารถหัวเราะได้แล้ว ทั้งนี้เนี่ยชไมเคิลเนี่ยได้แวะไปเยี่ยมเอริกเซนมาแล้วนะครับซึ่งมือกาวจากเลสเตอร์ซิตี้เผยว่ามันเป็นเรื่องดีมากๆที่ได้เห็นเขายิ้มออกได้เห็นเขาหัวเราะและได้เห็นเขาเป็นตัวของตัวเองรวมถึงเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่รู้สึกว่าเขาอยู่ที่นั่นกับผมมันเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมและจะช่วยผมหลังจากนี้ได้เยอะ สำหรับข่าวต่อมา ติเลอม็องส์คิดยังไงหลังหงสนดึงตัวแทนไวนาดุม ยูริ ติเลอม็องนะครับแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับข่าวลือที่พัวพันกับลิเวอร์พูลโดยงานนี้เจ้าตัวยังไม่อยากพูดอะไรมากนักเนื่องจากต้องการโฟกัสช่วยทีมชาติเบลเยียมทำศึกยูโร สองพันยี่สิบ ส่วนเรื่องอื่นนะครับไม่ขอสนในเวลานี้ติเลอม็องเปิดใจเกี่ยวกับอนาคตของตนเองหลังลิเวอร์พูลนั้นเล็งที่จะคว้าตัวมาเสริมทัพแทนตำแหน่งของจอร์จิโน่ ไวนัลดุม ที่อำลาสโมสรหลังหมดสัญญา ทางลิเวอร์พูลนะครับก็พยายามที่จะควานหานักเตะแดนกลางฝีมือที่ดีนะครับมาเติมเต็มแผงมิดฟิลด์หลัง ที่ไวนัลดุมเนี่ยอำลาเพื่อไปเล่นให้กับปารีสแซงต์แชร์แมงโดยหนึ่งในเป้าหมายที่พวกเขาสนใจมากคือติเลอม็อง มิดฟิลด์ชั้นดีจากทีมชาติเบลเยียม ซึ่งเขายังเหลือสัญญาอีกสองปีกับเลสเตอร์นะครับและต้นสังกัดนั้นคาดหมายว่านักเตะจะต่อสัญญาฉบับใหม่ในเร็วนี้เปิดใจเกี่ยวกับอนาคตของผมในขณะที่แถลงการก่อนหน้านี้ การแข่งขันกับเบลเยียมนะครับจะพบกับเดนมาร์กในเกมที่สองกลุ่ม บี ศึกยูโร สองพันยี่สิบ วันที่สิบเจ็ด นี้ผมยังไม่เคยคิดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ผมขอมีสมาธิกับเกมยูโรเท่านั้นมันไม่สำคัญว่าผมเนี่ยจะมีมูลค่าเท่าไหร่มันไม่ได้เปลี่ยนอะไรตัวผมเลยผมต้องการที่จะทำให้ผลงานออกมาดีที่สุดในศึกยูโรเท่าที่ผมทำได้ตีเลมองได้กล่าวทิ้งท้าย ส่วนคำถามที่ว่าลิเวอร์พูลนั้นสนใจที่อยากจะได้เป็นตัวแทนไวนัลดุมนั้นตีเลมองเผยว่า มันไม่ใช่เรื่องสำคัญของผมในตอนนี้ปล่อยให้นักข่าวพูดกันไปเลยครับไม่ต้องสงสัยเลยว่าสิ่งที่พวกเขาทำเนี่ยผมไม่ได้แคร์เรื่องพวกนี้ทั้งที่ผมสามารถทำได้ก็คือผมมั่นใจว่าผมสามารถทำผลงานดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ในสนาม สำหรับข่าวต่อมา เซลติกต้องทำอะไรสักอย่างก่อนเอดูอาร์จะย้ายซบเลสเตอร์ กองหน้าชาวฝรั่งเศสนะครับตกเป็นข่าวอย่างหนักกับอดีตนายใหญ่ของเขาอย่างเบรนโดเจอร์ที่เลสเตอร์ซิตี้นะครับในช่วงซัมเมอร์นี้เซลติกดูเหมือนว่าจะต้องสูญเสียออชอนเอดูอาร์ในฤดูร้อนนี้ซึ่งสโมสรนะครับเตรียมตัวคว้ากองหน้าตัวใหม่มาทดแทนโดยที่เลสเตอร์นั้นนะครับตกเป็นข่าวเชื่อมโยงอย่างหนักกับเอดูอาร์ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับเคยร่วมงานภายใต้การคุมทีมของเบรนโดเจอร์ที่พาร์คเฮสเตเดียม แข้งชาวฝรั่งเศสรายนี้กำลังเข้าสู่ปีสุดท้ายของสัญญาปัจจุบันของเขากับเซลติก และขณะที่เลสเตอร์นั้นกำลังเตรียมเงิน สิบห้า ล้านปอนด์ในการคว้าตัวเขาไปร่วมทัพ นอกจากนี้แล้วเนี่ยอาร์เซนอลยังให้ความสนใจจากกองหน้าวัย ยี่สิบสาม ปีรายนี้เช่นกันเอดูอาร์ซัดไปแล้วทั้งหมด เจ็ดสิบสี่ ประตูจากการลงเล่นทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบเก้า นัดให้กับเซลติก ดังนั้นเนี่ยทำให้สโมสรสกอตแลนด์ต้องหากองหน้าตัวแทนหากเอดูอาร์นั้นย้ายออกจากทีมจริงในช่วงซัมเมอร์นี้ และก็มีรายงานว่าเซลติกนั้นมีความมั่นใจอย่างมากในการเซ็นสัญญากับกองหน้าซันเดอร์แลนด์อย่างชาลีไวท์ซึ่งเขาพร้อมให้ย้ายแบบไร้ค่าตัวหลังจากสิ้นสุดสัญญากับซันเดอร์แลนด์ สำหรับข่าวต่อมา เลสเตอร์ใกล้เซ็นสัญญากับบูบาการิสุมาเร่มิดฟิลด์ของริวด้วยค่าตัวราว ยี่สิบสาม ล้านปอนด์ โดยริวนี้นะครับน่าจะเป็นไปได้ในสัปดาห์นี้ปาดหน้าเอเวอร์ตันและก็วูฟที่ตามจิตแข้งเจ้าของแชมป์ลีกเอิงฤดูกาลล่าสุดเช่นเดียวกันนอกจากนี้แล้วเนี่ยเลสเตอร์ยังกระตือรือร้นที่จะยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้กับยูริเตเลมองอยู่กับทีมต่อไป เลสเตอร์มั่นใจว่าพวกเขามีข้อตกลงกับผู้เล่นและสโมสรในการโอนให้เสร็จสิ้นก่อนปรีซีซั่น โดยคาดว่าค่าธรรมเนียมจะอยู่ที่ ยี่สิบสาม ล้านปอนด์โดยเลสเตอร์นั้นติดตามซูมาเร่เกือบตลอดทั้งฤดูกาลที่แล้วได้รู้ว่ามีข้อตกลงที่ต้องทำเนื่องจากแชมป์ใหม่เนี่ยของฝรั่งเศสจำเป็นต้องขายผู้เล่นออกจากทีม หนึ่งในนั้นคือซูมาเร่โดยแข้งทีมชาติฝรั่งเศสรายนี้อายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีเหลือสัญญาเพียง หนึ่ง ปีเท่านั้นสโมสรใน Premier League หลายแห่งนะครับรวมทั้งเอเวอร์ตันและวูฟแฮมตันต่างชื่นชมซูมาเร่แต่เลสเตอร์นั้นก็เป็นตัวเลือกแรกของนักเตะวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้เสมอ ไม่ว่าพวกเขาเนี่ยจะล้มเหลวในการคว้าตั๋วลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าก็ตาม ด้านบอสเบรนโรเจอร์นะครับมีการตั้งเป้าหมายเซ็นสัญญาแข้งใหม่เพิ่มเติมในช่วงซัมเมอร์นี้โดยมีแบ็คขวามากประสบการณ์กองหน้าและปีกขวาตำแหน่งที่ต้องการเสริมโดยด่วน ทั้งการอำลาทีมของเวสมอร์แกนและก็คริสเตียนฟุตเมื่อสิ้นสุดสัญญานะครับทำให้ค่าตัวนักเตะรวมของเลสเตอร์ลดน้อยลงไป ในขณะที่ผู้เล่นอย่างฮัมซาโซรี นัมบาลิสเมนดี้ดานิเอลอามาตีและเดนิสปราดซึ่งอาจจะถูกโละในช่วงซัมเมอร์นี้ ช่วงนี้นะครับก็เป็นข่าวเกี่ยวกับตลาดการซื้อขายนักเตะนะครับของเลสเตอร์ซิตี้นะครับช่วงนี้นะครับข่าวที่มีความโดดเด่นขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นดีลของยูริเตอร์ละมองนะครับที่มีข่าวพัวพันกับลิเวอร์พูลเนื่องจากว่า ไวนาดุมนะครับได้ย้ายออกจากลิเวอร์พูลไปแล้วเนี่ยแล้วตอนนี้เจอร์เก้นคล็อปเนี่ยก็มองหานักเตะที่จะมาทดแทนในตำแหน่งนี้นะครับและตอนนี้นะครับสื่อหลายสำนัก คาดการณ์ว่านะครับตีละมองนั้นอาจจะเป็นตัวเลือก ที่ดีที่สุดในเวลานี้นะครับที่ลิเวอร์พูลนั้นอาจจะต้องคว้าตัวแล้วก็ทุ่มเงินบางส่วนนะครับที่จะซื้อตัวจากเลสเตอร์ซิตี้ไปร่วมทัพ และทำให้การเซ็นสัญญาฉบับใหม่ของตีละมองนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้อาจจะมีปัญหานะครับเพราะว่าอาจจะมีเซอร์ไพรส์ก็ได้นะครับในสัญญาที่จะเกิดขึ้น ทั้งนี้นะครับก็ต้องมาดูกันต่อไปนะครับว่า ในซัมเมอร์นี้นะครับจะมีนักเตะคนใดของเลสเตอร์ซิตี้นะครับที่ย้ายออกไปและก็มีนักเตะคนใดนะครับที่จะเพิ่มเติมเข้ามาทั้งนี้นะครับรูปแบบการย้ายทีมเนี่ยนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้คาดการณ์ว่านะครับไม่น่าจะมีอะไรเกิดการเปลี่ยนแปลงมากนักนะครับแต่ดีลที่คาดว่าจะเกิดขึ้นนะครับและก็ทุกคนเนี่ยต่างก็ลุ้นนะครับนั่นก็คือดีลของยูริเตลมองที่มีข่าวพัวพัน กับสโมสรลิเวอร์พูลนี่แหละนะครับที่ให้การติดตามอย่างใกล้ชิด อย่างไรก็ตามนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ